อ่ะตอนนี้เราก็วิ่งกลับมาถึงที่อู่แล้วนะฮะตอนนี้ที่เราวิ่งไปทั้งหมดเป็นระยะทาง สี่สิบห้านะฮะ สี่สิบห้าจุดสี่ กิโลนะที่เราเอารถไปวิ่ง test ดูนะฮะเป็นระยะทาง สี่สิบห้าจุดสี่ กิโลนะฮะรถก็ยังไม่มีอาการดับนะฮะยังไม่มีอาการดับเลยนะครับผมก็คิดว่าน่าจะนะฮะแก้ปัญหาได้ตรงจุดแล้วนะครับผมนะแก้ปัญหาได้ตรงจุดแน่นอนนะเพราะว่ารถยังไม่มีอาการดับอะไรเลยนะครับผมนะฮะอ่ะก็น่าจะหายนะน่าจะหายเรียบร้อยแล้วนะครับผมนะฮะวิ่งไปสี่สิบกว่ากิโลแล้วรถก็ยังไม่มีอาการดับนะยังไม่มีอาการวูบไม่มีอาการดับเลยนะครับผมอ่าก็เสร็จสิ้นไปที่เรียบร้อยนะสำหรับ Ranger ตัว ที หก คันนี้นะที่มาด้วยเรื่องอาการรถมันอ่าตามที่ลูกค้าแจ้งคือวิ่งวิ่งไปอยู่แล้วก็ดับนะฮะดับกลางอากาศเลยนะฮะดับกลางอากาศพอจอดไว้สตาร์ทติดสักพักก็ดับอีกนะฮะก็ยกมาที่ร้านเราเราก็ได้ทำการตรวจเช็คแก้ไขก็ปรากฏว่าสิ่งที่เจอก็คือในส่วนของชุดสายไฟนะมัดสายไฟด้านฝั่งเนี้ยฝั่งไอ้แบตเตอรี่เนี่ยมัดที่มันมันวิ่งผ่านไปตามเซ็นเซอร์ ซี เค พี ซี เอ็ม พี เซ็นเซอร์ เอส ซี วี Valve คอมแอร์นะเซ็นเซอร์ไอ้ตรง map ตัวบนนี้เกี่ยวกับระบบอากาศตัวนี้นะมันเกิดการสีกับตัวรถแล้วมันเกิดการถลอกนะของชุดสายไฟนะเราก็ได้ทำการแก้ไขต่อสายไฟให้เรียบร้อยแล้วก็ทำการลบโค้ดต่างๆเรียบร้อยแล้วตอนนี้รถก็กลับมาใช้งานได้เป็นปกติเหมือนเดิมแล้วนะครับคิดว่าไม่น่ามีปัญหาอะไรแล้วนะรถเราก็ไปวิ่ง test ให้เรียบร้อยแล้วนะสี่สิบ สี่สิบกว่ากิโลก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับผมก็จบไปอีกหนึ่งคันนะสำหรับงานแก้ไขซ่อมบำรุงนะแก้ปัญหาให้กับรถยนต์ Ford Ranger นะฮะแล้วก็ Mazda บี ที ห้าสิบ Pro นะครับผมซึ่งร้านเราซ่อมแต่สองรุ่นนี้เป็นประจำนะทั้ง Ford Ranger แล้วก็ Mazda บี ที ห้าสิบ Pro นะครับผมนะเป็นสิ่งที่เราถนัดนะฮะถ้าท่านผู้ชมติดตามนะตามช่องทางออนไลน์ต่างๆของเราทั้ง TikTok Facebook นะแล้วก็ YouTube ก็จะเห็นว่าเราซ่อมแต่สองรุ่นนี้นะทั้ง Ford Ranger แล้วก็ตัว Mazda บี ที ห้าสิบ Pro นะจะมีแค่สองรุ่นนี้ที่เราซ่อมกันเป็นประจำนะครับผมนะก็จะค่อนข้างนะจะค่อนข้างเชี่ยวชาญหน่อยเอาง่ายๆนะฮะนะก็มาหาเราส่วนใหญ่ก็จะจบนะจะจบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะจบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะไม่มีปัญหาอะไรใช้งานได้เป็นปกตินะครับผม